สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ เคล็ดลับการ เก็บ ถนอมกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านั่นเองนะฮะ ที่เราจะ เอาให้ นก กรงหัวจุก เรานะครับ เพราะช่วงนี้กล้วยมีราคา ค่อนข้างสูงแล้วก็หายาก ที่สำคัญคือ ค่อนข้างหายากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บถนอม ในกรณีของผู้ที่ ใครที่เลี้ยง นกไว้ไม่กี่ตัวนะฮะ เราจะเก็บยังไงให้ได้เอาไว้ หลายวันนะฮะ อยู่หลายวันเลยเป็นเดือนก็ยังได้เลยนะฮะโดยวิธีง่ายๆนะครับ กับอุปกรณ์ไม่เยอะนะฮะ ส่วนกล้วยเนี่ย เรา ต้อง เลือก ให้มัน ได้สีที่ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็คือไม่สุกเหลือง งอมเกินแล้วก็ไม่ยังเขียวก็ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องประมาณนี้ นะฮะให้มันติดเขียวนิดๆแต่ก็ เริ่มมีสีแล้วนะฮะแล้วก็ตัดออกจาก นะฮะหวีมันเนี่ยฮะ นะ เมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ย <coughs> อุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้าง กระดาษ นะฮะ หาเศษกระดาษอะไรก็ได้ครับนะฮะ <coughs> แล้วก็มาตัดให้แผ่น ประมาณนี้ ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กมากนะฮะประมาณนี้ นะฮะ ให้สามารถที่จะ ห่อกล้วย ได้มิดนะฮะ แล้วก็หากระดาษแล้วก็ กล่องพลาสติก นะฮะ กล่องที่มีฝาปิดนะฮะ กล่องพร้อมฝาปิดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ขั้นตอนการเก็บ กล้วยกันนะครับ สวัสดีครับขั้นตอนก็ไม่ยากนะฮะการเก็บกล้วยเนี่ย ไว้ให้นก ที่เราเลี้ยงนะฮะนก หัวจุกนะฮะ ไว้ได้หลายๆวันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้กล้วยมันราคาค่อนข้างสูงนะฮะ เราก็จะ ใช้กระดาษนะฮะ ห่อให้มิดแค่นั้นเองฮะห่อให้มิด ห่อให้มิดฮะ แล้วก็พับไว้นะฮะ พับเหมือนข้าวต้มมัดก็ได้ฮะ เราทำยังไงก็ได้ให้มันห่อให้หมดนะฮะแล้วก็มาใส่ นะฮะ ประมาณนี้ ไม่ยากนะฮะ นะถ้าทำอย่างเงี้ยกล้วยเราจะอยู่ได้หลายวัน นะครับแต่ถ้าเกิดเราไว้ข้างนอกตามอุณหภูมิ ปกติ มันไม่กี่วันนะหลังจากที่มันเริ่มสุกมากๆแล้วงอมแล้วนะฮะเริ่มสุกแล้วอะพอเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยไม่กี่วันนะฮะมันจะเริ่มงอมเริ่มดำเริ่ม นะฮะสำหรับคนที่เลี้ยง ไม่กี่ตัวนะฮะเลี้ยงนกไม่กี่ตัวอย่างเงี้ย ทำวิธีนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากฮะ นะฮะ จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้กระดาษอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วฮะรีไซเคิลเอานะฮะ อันนี้เป็นเศษกระดาษนะฮะรีไซเคิล นะฮะ เอาให้มันหนานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราจะเอาเข้าแช่ตู้เย็นฮะ ในช่องธรรมดาครับช่องใส่ผักนะฮะ ช่องธรรมดานะครับไม่ต้องช่องฟิต นะครับช่องธรรมดานะฮะ การทำอย่างนี้นี่ เมื่อเรา จะเอามาให้นกเนี่ย ก็ สามารถที่จะ เอาเฉพาะ ที่เราจะให้นะไม่ต้องเอาออกมาทั้งกล่องอย่างนี้ก็ได้นะฮะ หยิบออกมาเฉพาะที่เราจะให้นกนะถ้ากรณีที่เราไม่กี่ตัวนะฮะแต่ถ้ามีหลายๆตัวก็ทำได้นะทำได้นะถ้าเรามีกล่องมีอะไรเยอะๆนะฮะหรือว่า นะฮะแนะนำเป็นตู้เย็นนะฮะถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะเปียก <laughs> มันจะมีความชื้นสูงนะฮะ นะฮะ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิมันค่อนข้างชัวร์กว่านะฮะ นะฮะ นะฮะไม่ยากครับ ทำอย่างเงี้ยเราจะสามารถเก็บไว้ได้หลายวันนะฮะส่วน แนะนำว่า พอเราจะเอามาให้นก นะครับ ให้ทิ้งระยะนิดเอาออกมาจากตู้เย็นเฉพาะสมมติเราออกมา4หวี4ลูกสมมตินะฮะเอาออกมา4ลูกเนี่ยเอาออกมาอย่างเงี้ย4ลูก ให้ เอามาเปิด เอากระดาษออกนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ฮะ ให้มันคลายความเย็นนะฮะ แล้วค่อย หั่นให้นกกินนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ ไม่ยากครับไม่ยาก บางคนก็อาจจะมีเทคนิคอื่นนะฮะที่จะถนอม ให้กล้วยอยู่ได้นานๆนะฮะแต่เทคนิคนี้วิธีนี้นะฮะ ผมทำ มาสักระยะแล้วในช่วงที่กล้วยหายากนะไอราคาสูงไม่เท่าไหร่นะฮะแต่หายาก บางที่เนี่ย หายากพอขาดตลาดปุ๊บเนี่ย มันมีการต้อง นอกจากราคาจะสูงแล้วเนี่ย ตามแม่ค้าก็อาจจะมีการป้ายยาหรือ เพื่อให้มันสุกเร็วๆนะฮะ ก็ยิ่งอันตรายใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกซื้อจากร้านที่ เรามั่นใจนะเพราะ เราซื้อประจำหรืออะไรก็ได้ฮะ เพื่อเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราไปให้นกนะ เขาจะได้ ไม่ต้อง ป้ายยาหรือ ชุบยามานะครับใต้ขั้วฮะเพื่อทำให้มันสุก ให้มันเหมือนการ นะฮะเสร็จแล้ว ให้มันสุกได้เร็วนะฮะ สุกได้เร็วนะฮะ นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมฮะ นะฮะเราลองไป ใช้ดูนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็แช่ตู้เย็น จบฮะ เห็นไหมอย่างเงี้ยสามารถเก็บไว้ได้หลายวันนะฮะ ถ้ามัน จริงๆแล้วมันอยู่ที่เรา ต้องเอามาให้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันสามารถเก็บไว้ได้หลายวัน ไม่ ถ้าเกิดเรามีนกไม่เยอะนะไม่กี่ตัวเนี่ย บางทีเนี่ยนกยังทันกินไม่หมดเลย แต่กล้วย เน่าซะแล้วหรือว่าเสียซะแล้วอะไรเงี้ยกล้วย กินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยวิธีนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะกดติดตามกันด้วยนะครับมีสาระดีๆเอามาฝากกันนะครับขอบพระคุณมากครับ